เดี๋ยวไปเจอที่เดิมนะ
มาแล้วนะจ๊ะ หัวมาแล้วค่ะ ฮัลโหลลงมานะ
ดีครับ แม่ขับมาจากไหนนะ จากไหนนะ อยุธยาเลยเหรอ วันนี้รถติดไหม สวัสดีจ้าไม่หวาน สวัสดีจ้า ห้ามแย่งเอาคนนี้ห้ามแย่งนะ
อะไรพวกนี้เลยอ่ะ ปวดท้อง ได้
จริงๆก็
ได้
เดี๋ยวมันจะปวด
ฝากพี่นะครับ
ไม่มีบ้าง เขาอยู่ที่ติดอะไรปะ เขา
บางร้านก็
แต่เขาวิ่งออกมา โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
วันนี้เรา รวดเร็วนิดนึงนะคะ
วันนี้เดี๋ยวไปต่อในรวมได้แป๊บเดียว
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายคอนเทนต์กัน
กันสองคนเลยเหรอ
ถ่ายแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปแถวคาเฟ่ ไปทำกิจกรรม
กินมากกว่า
ไปกิน
ตี๋ไปร้องเพลงมาเป็นไงบ้าง อัดเพลงมาเป็นไงบ้าง
เกือบตายเหมือนกัน
ทำไมอ่ะยากเหรอ
คือปกติที่เราอ่านใช่ปะมันจะเป็นแบบแก้เป็นแบบจุดจุดแบบเป็นคำคำใช่ปะแต่อันเนี้ยคือถ้าไม่ได้อะเขาให้ร้องใหม่ทั้งแผงเลยอะ
เหรอ
ใช่ก็เลยแบบ
มีคนในนี่ให้ใช่ไหมมีคนแบบดูให้
ใช่
โอเค อยากฟัง
ได้
วันนี้รอตอนอยู่ไหนจ๊ะ
ทำงานฝากกำลังใจไหม
อยากได้ท่านี้ โอเค Tom and Jerry เนาะโอเค
เหรอนี่คือท่า Tom and Jerry เหรอ
สวัสดีครับพี่ปอปอ
ยังไม่ได้ยินพี่มาสูพูดสักคำเลย ปกติมันอย่างนี้ใช่ไหมอีชิว
All black all black แต่ของเรา black and เหมือนอะไรอ่ะผักโงนอ่ะ วันนี้ชื่อว่า
พี่มา
มาจากไหนครับ เมืองทอง เพิ่งมาตามใช่ไหม
มาสิคะ
คิวว่าแนะนำตัวสิ แนะนำตัวสิ ชื่ออะไรปีตอง โอเคงั้นจำได้ละปีตองใช่ไหม เห็นในทวิตเตอร์สักพักแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคนไหนตอนนี้ยิงเป้าถูกตัวละ
ไม่ได้พูดสักค
อ๋อ แต่ถ่ายรูปสวยนะแล้วก็วิดีโอสวย
ตีพี่มาสุยังไม่ได้พูดสักคำเลย
อะไรนะครับ
พี่มาสุยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ตอนนี้เขาปวดท้องอยู่
ไม่สบาย
อ๋อไม่ทำมา มีใครดูแลยังคะ
นั่นน่ะสิ
ประคองอยู่ข้างหลัง
หาคนดูแลอยู่
แกข้างหลังอ่ะคนข้างหลังอ่ะ
ฉัน แหม
ตอนนี้ใช้
ได้ข่าวคนด้านหลังเป็นคนแบบแอบอยากจะดูแลนะ
แกยอมปะล่ะ
แบตสำรองอยู่ เสียบชาร์จ
ถ้าเขาจะดูแลแก ยอมปะล่ะ
Low power mode ตอนเนี้ย low power mode อยู่
ถ้าเขาจะดูแลแทนแกยอมเหรอ
อะไรนะ
ไม่ปล่อยเลยนะเธอ
ถ้าเขาจะดูแลแทนแกยอมเหรอ
ยอมยอมไม่ห่วงไม่ห่วง
สีไม่ห่างเลยอ่ะ หล่อจ้า
ขอบคุณครับ
คิดเอาเองใครหล่อก็รักกันใครหล่อก็รักไป
อยากได้ท่าไหนบอกได้นะ
ครับ ตาที่หวาน
ท่าที่หวาน
ทำไมนะ
เขาบอกว่าท่าที่หวานที่สุด
หวานที่สุด เอาละ เอาไงดีน้ำตาลน้ำตาลด้วย มันจะไปหวานสู้ความรักของเราสองคนได้ยังไงจ๊ะ
เอาอี
อย่าเบะปากดิ <laughs> ไม่อย่าเบะดิ
แต่ถ้าเขาเห็นใน ซีรีส์แล้วเขาตกใจ
โอ้ช็อก
ตกใจปะ
เขาช็อกแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เคยเจอ
ช็อกเลยเหรอ
ใช่เขาตามมาขนาดนี้เขาไม่เคยเจอผมเวอร์ชันนี้แน่นอน
อยู่ในเรื่องใครข้างรักมากกว่ากัน
อะไรนะครับ
อยู่ในเรื่องใครข้างรักมากกว่ากัน
ใครข้างรักมากกว่ากัน พอๆกัน พอๆกันอยู่ที่ว่าสถานการณ์ไหนใครข้างรักอะไรอย่างเงี้ย
ดูเดือดดูเดือด
ได้ใช่ ไงจ้าด้านหลังเป็นไงจ้าด้านหลังอาการเป็นไงไหนเล่าสิ
ขอโทษ ขอ ขอ ฉากอย่าหยุดได้ไหม
เราต้องอย่างนี้
ขอดู
อย่างนี้เป็นฉาก
ตาย
แต่ยังไงก็ไม่เท่ากับอาโปใช่ไหมพี่อาสุ
อันนั้นต้องยกให้ ยกให้เขาไปเลย ไม่สามารถ ถ้างั้นนะไม่ใช่ทุกคนช็อกตีช็อกก่อน สวัสดีจากกันแคน โอเค แก้มยิ้มแก้มครับ อะไรนะจ๊ะ
330 องศา
เลยเหรอ เป็นไงจ้าแคนแคนกลับมานานยัง กลับมาจากสหราชอาณาจักรปะ
เพิ่งเจอ ใช่
กลับมานานยัง
จำถูกแล้วเหรอ เจอครั้งแรกเลยมาสูตี
เจอครั้งแรกเลยใช่ปะอันนี้ครั้งแรกปะ
เสิร์ฟ moment หน่อย
ฮะเจอมา
เสิร์ฟ moment หน่อย
เธอมาเจอครั้งแรกในวันที่ เขาเนี่ย energy น้อยที่สุด
ท้องไส้ปั่นป่วน
เธอก็เสิร์ฟสิเธอก็
เสิร์ฟเหรอ
จู่โจม
กลัวแบบว่าเสิร์ฟแล้วเขา อ่ะอย่างงี้อ่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แคนแคนอยากได้แนวไหนจ้าไหนเล่าดิ
ได้ดูเดือด
ดูเดือด นี่ถ้าดูเดือดนะเก็บใจไว้เก็บใจไว้เอาไว้ในซีรีส์เก็บใจไว้จริงๆ
ต้อง
เป็นลม
ก็เอาไปว่าแบบร่างกายสนิทกันตั้งแต่วันแรก หมายถึงว่า
จับ
ร่างกายรู้จักกันเยอะกว่า
วันสุดท้ายนี่ไม่กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน
อะไรนะ
ไม่รวมร่างเลยเหรอวันสุดท้าย
โอ้รวมร่างเลยวันแรกรวมร่างเลยรวมแบบรวมเลยอะรวมเข้าไปเลย
ตัว spoil เลยนี่หว่า
จริง spoil รวมร่างเลย Power Ranger เลยวันแรกอะ แคนแคนชอบแน่นอน100%แน่นอนแคนแคนแคนเอาจริง หายากอ่ะ
ถ่ายจะจบยัง
หายากอ่ะแน่นอน
ถ่ายจะหมดยัง
เหลืออีก2 คิว วันที่18แล้วก็วันที่3แล้วก็หมดแล้วจ้ะ
จัดเต็มเลย
ทำไมนะ
จัดเต็มเลยนะ
เฮ้ยจัดเต็มไปหมดแล้ว2 คิวนี้เป็นคิวแบบว่าไม่มีอะไรละเป็นแบบว่าปะปาย ไอคิวที่หนักๆก็คือเก็บไปหมดละ7 นาทีอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าเขาตัดออกมาน่าจะแบบ
3 วิ
ไม่เป็นไรเราดู uncut
คือ uncut เหรอ มา เห็นเดี๋ยวถ่ายรวมก็ได้
นี่พระเอกมาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
ป๋าสวัสดีครับ
เอาพระเอกมาแล้ว
จำกล้อง ป๋าเอก ป๋าเอก
เดี๋ยวทุกคนเข้ามากับพี่ตี๋พี่มาสุแล้วเราถ่ายรวมวันนี้เราจะไม่มีถ่ายเดี่ยวนะคะต้อง
ถ่ายผมตั้งแต่วันแรก
sorry ทุกคนด้วยนะคะ
ลุกเองฟ้าเหรอ
ใช่วันนี้อาจจะลุกวิ่งเยอะนิดนึงขออภัยทุกคนนะจ๊ะทุกคนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรวมกันมา
ให้ตีกับพี่มาสู่หันให้
ได้งั้นทุกคนหันมาทางนี้เพราะว่าไม่ค่ะ
ไม่ยืนนั่นแหละ อ๋อ
ได้เลย
งั้นตีกับพี่มาสู่อยู่ด้านหลังใช่ไหมหรือไง
มาด้านหน้าก็ได้ มาด้านหน้าก็ได้ค่ะ แล้วทุกคนหันมาทางนี้เลยค่ะ เก่งมาก
ใช่กับซาลาเปาไส้แตกไส้มัน จ้าไม่ต้องหลบเลย
คิว คิวยาว
คิวยาววันนี้คิวยาวจริง
สีเขาแบบว่าทำมาเป็นวางมาเป็น
วางไว้
ชุดเลย
ถ่ายทุกคนถ่ายเร็ว
นะ
ทุกคนถ่ายเร็ว
ไม่ปล่อยเลยเหรอ พี่จ๋าอยากกอดนี่บ้างไปจ๋าสิ
กิน
โอ้
อะไรนะ โอ้วิดีโอคอล
นะคะ
เป็นไงฮะ
มอบเลยค่ะมอบให้ด้วยตัวได้เลยค่ะใครมีของอะไรให้ศิลปินมอบให้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ ขอไม่เกิน5 นาทีค่ะไม่มีถ่ายเดี่ยวนะคะ มอบให้ได้เลย
อะไรนะ
แม่มอบได้เลยจ้ะ
เอ๊ะ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับครับ เย่
See you next time. นี่จ้าหรือเปล่า เป็นลูกเป็น
ย้อนแสงอ่ะ
ย้อนแสงเหรอ ย้อนแสงเหรออดมาย้อนแสงกลับไปที่เดิม ฮะ ว่าไงจ๊ะ
เคสเยอะนะวันเนี้ย
ว่าไงอ้อย อะไรนะ
ขอแวบแล้วนะจ๊ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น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  ตัวเนี้ยคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบวายจ๋าๆเลยแล้วก็ชอบ moment ที่สุด ถ้า moment เราคิดว่าเราทำแรงแล้วอ่ะเขาบอกว่าเบามาก
เบามาก
ใช่แต่คนอื่นคือไปหมดแล้วนะแต่เขาบอกว่าแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้
แรงได้อีก
เขาเป็นคนที่แบบว่า อันนี้ขนาดหอมแก้มนะเขาก็รู้สึกว่าเบามาก
นี่ขายสุดขายไม่
อันนี้สาววายตัวจริง
เมาแฟนคลับ ต้องเมาแฟนคลับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปก่อน
ขอตัวก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบายทุกคน
走了，
คุยกัน
是走了。
ขอบคุณทุกคนมากนะไว้เจอกันใหม่นะ
ได้ครับเป็นแบบหลังมื้อเย็นมา
ก็เลยท้องเสียเลย
只是他走
เมื่อเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย
，see you 啦，
กินไม่ได้
走啦，finish see you 啦
บ๊ายบาย
今天拜拜。
เจอกันนะทุกคน
เดี๋ยวเราลงทางนี้ก็ได้นะ
ได้ครับ เราเริ่มที่อันไหนก่อน
Thank you ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ได้ โอ้โห เดินอยู่แล้ว
บ๊ายบายทุกคนเจอกันนะ
บลูทูธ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 
บ๊ายบาย
กางเกงเพชรหน้าเพชรหลังเลยเหรอวะ
เพชรได้
เธอขอสักเม็ดได้ไหมช่วงนี้มันขัดสน
เพชร
อ๋อ ตีเหรอ เห็นอยู่เห็นมันสตาร์บัคคิดอยู่เลยว่ามาหาใคร